สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้อยู่กับมิวนะคะท่านผู้ชม มิวพาทุกท่านค่ะ มาชมคอนโดมิเนียมในพื้นที่ทำเลศักยภาพที่สามารถเดินทางได้สะดวกค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่า Life รัชดาภิเษกนะคะ โครงการนี้ค่ะอยู่บนถนนรัชดาภิเษกค่ะ สามารถเดินทางได้สะดวกสบาย เพราะว่าตัวคอนโดนั้นนะคะอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยค่ะ หรือท่านไหนที่กังวลใจเรื่องของปัญหารถติดนะคะ ก็สามารถหลีกหนีค่ะ ไปเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ สายสีน้ำเงินที่สถานีสุทธิสารได้ค่ะ ภายในโครงการนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด มีพี่ๆทีมงานรักษาความปลอดภัยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เข้าออกอาคารด้วยคีย์การ์ดนะคะ หรือจะเป็นการเข้าออกลิฟต์ก็ใช้คีย์การ์ดด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับนะคะภายในโครงการค่ะร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยนะคะ มีพื้นที่ส่วนกลางค่ะ เป็นสวนขนาดใหญ่นะคะ ที่มีการตกแต่งด้วยต้นไม้ มีที่นั่งค่ะให้พักผ่อนกัน แล้วก็มีนะคะสระน้ำสวยๆด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วภายในโครงการก็ยังมีสระว่ายน้ำวิวเมืองให้ทุกท่านนะคะ ได้พักผ่อนกัน หรือจะออกกำลังกายที่ฟิตเนสก็ได้ด้วยค่ะรอบๆโครงการนะคะรายล้อมไปด้วยแหล่งช้อปปิ้งมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดจ๊อดแฟร์ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระรามเก้า เอสพลานาด ฟอร์จูนค่ะใกล้สถานศึกษาค่ะ อย่างโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้าคุณนนทีด้วยนะคะ ฟังแบบนี้แล้วน่าอยู่ใช่ไหมคะ ความน่าอยู่ของห้องนี้ค่ะ ยังอยู่ตรงที่ว่าภายในห้องตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว มีแค่กระเป๋าเสื้อผ้าก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ถ้าแบบนี้แล้วเดี๋ยวไปดูห้องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าห้องที่มิวพามาชมแล้วนะคะ ห้องนี้เลขที่ สองเจ็ดเก้าทับสามห้าแปด ค่ะ อยู่ที่ชั้น สามสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมในตัวห้องกันเลยดีกว่าค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้ค่ะ มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัวค่ะ ซึ่งแต่ละห้องนะคะก็จะมีการแยกเป็นสัดส่วนค่ะ ห้องแรกที่เรามาเจอกันนะคะ ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งภายในห้องมีการตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหนึ่งค่ะจะเป็นโซฟา หรือว่าถ้าเกิดท่านอยากได้โซฟาในไลฟ์สไตล์ของท่านก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นตู้เก็บของชั้นวางทีวี และที่ห้องนั่งเล่นนี้ค่ะ ก็มีเครื่องปรับอากาศไว้เรียบร้อยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาจากห้องนั่งเล่นก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งมีประตูบานสไลด์กั้นพื้นที่ไว้นะคะ เวลาทำอาหารกลิ่นของกับข้าวค่ะ จะได้ไม่ออกไปรบกวนที่ห้องรับแขกนั่นเองค่ะ ภายในห้องครัวค่ะ มีการตกแต่งไว้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วน top ค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ทั้งเตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน ตู้เย็นค่ะ แล้วก็ยังมีโต๊ะสำหรับรับประทานอาหาร สอง ที่นั่งค่ะ ด้านหลังของห้องครัวค่ะ จะเป็นระเบียงนะคะ ซึ่งท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ซักล้างและตากผ้าได้ค่ะ เดินมาจากห้องนั่งเล่นนะคะ เราก็จะพบห้องนอนค่ะ ซึ่งภายในห้องนอนมีการตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ built-in ตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็ยังมีฐานที่นอนพร้อมกับที่นอนขนาดใหญ่นะคะ อีกมุมนึงค่ะ จะเป็นผนังที่เป็นกระจกนะคะ ซึ่งท่านสามารถชมวิวสวยๆได้ เพราะว่าห้องนี้อยู่ที่ชั้นที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ในห้องนี้มีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน แล้วก็มีการแยกเป็นห้องอาบน้ำไว้นะคะ ทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโด Life รัชดาภิเษกเริ่มต้นที่หน้าเอสพลานาดรัชดา ขับตรงไปอีก สองจุดเจ็ด กิโลเมตรแล้วกลับรถ ขับต่อไปอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับห้องห้องนี้น่าอยู่ใช่ไหมคะ เดินทางก็สะดวกค่ะ และภายในห้องนะคะ ก็ตกแต่งครบครัน มีกระเป๋าเสื้อผ้าใบเดียวก็พร้อมเข้าอยู่แล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าจะนัดกับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายมาชมห้องจริงก็ได้นะคะ โดยสามารถติดต่อได้ค่ะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือว่าจะเป็น YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ก็ได้ค่ะ และนอกจากโครงการนี้แล้วค่ะ เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้ค่ะ ซึ่งพร้อมให้คำแนะนำและที่สำคัญนะคะ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ หมดหน้าที่ของมิวลงแล้วค่ะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ